เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน โรงแป้งนะครับ ไปกับ นมเย็นเลยนะครับ อ่ะ
ต้องไปจอดรอก่อนมั้ง
โอ้ เอ้า ไม่ใช่มีมาสามคนบ่
คนหนึ่งเข้าห้องน้ำเหรอ
ฮะ
มีไปเข้าห้องน้ำ
อ้าว ใครอีกคนหนึ่ง
บัตรโกโก้
เออไป อู้ดูเขาใส่นี่ พูนๆเลยวะเนาะ
อีพีดีมีห้าตามกันนะพี่
นู่นนะ
เนี่ย
อืม มาครั้งแรกเลย
แล้วพี่ไม่เคยมาเนี่ย
ไม่เคย
พี่ไม่ไปทางไหน
เอา
ไปเข้าร้านไหน
เหรอ
อ๋อช่วงนี้เขายังปล่อยอยู่ โอ้ข้างหลังก็ได้โอ้ย
โอ้นี่
โอ้ไปกี่แถวได้เทยุบ่ายๆถึงบ่ายแล้วถึงบ่ายแล้ว
ฮะ อืม
ถึงบ่ายแล้ว
เขาให้เราไปจอดนี่ก่อนเหรอ
ใช่จอรอเขาปล่อยปล่อยที่ละห้าแถว
อืม
ไม่ถึงบ่ายแล้วโอ้บ่ายอยู่ แต่นั้นไม่ตอนนั้นสามบ่ายสองบ่ายบ่าย
นี่มันต้องรถแบบนี้อ๋อไอ้นี่เนาะ
ไหนพี่
เนี่ย
นี่นะ
คือไหม
ได้แต่มันมันใหม่กว่านี้น้อย
โอ้โห ไม่ต้องดำก็ได้ไหมเหรอ
ไม่ต้องรับก็ได้แต่ว่ามันมันมันเสียเวลาดิมันนานเราเราเราต้องรอไว้รอรอรอนานนะพี่เป็นชั่วโมงเหมือนกันบางที
หรือว่าดำดีกว่าหรือยังไง อ๋อ เหรอ อ๋อ ถ้าไม่มีดำคือรอนาน
ใช่รอรอเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้โหดูเพียบเลย นี่ ส่วนใหญ่มีแต่โอ้โห Npr นี่ครับ
นี่แค่นี้กำลังพอดีพี่
KS ดีกว่ามั้งเนาะ
ใช่
แต่แค่ S KS คาซีมันเล็กเนาะ
ต้องใช้กระซีใหญ่ๆนะว่าเราเราเบรกมามันมัน
อืม นี่ อู้ แสดงว่าคน
อ๋อแสดงว่าถ้าถ้าอันนี้เขาปล่อย หนึ่งแถวสองแถวสามแถวถึงเราเลยพี่ถึง
ถึงใช่ไหม
ถึง
อื
แต่เราต้องรอหน่อยถึงแน่นอน
มเหรอ
ฮะ กระบะก็มา
โอ้แสดงว่าคนแถวนี้ปลูกมันก็โอ้โหมาใกล้ๆเลยเดียว
เนี่ยพี่ดูอ่ะ น้ำมันหกร้อยพี่ดูอ่ะ
หมดเท่าไหร่
นี่เฉพาะแต่มาก็ น่าจะหมดแล้วสามร้อยเนี่ย
โอ้ไปกับเราประมาณ
ไปกลับถามว่าได้ไหมมันก็
แปดร้อย
ประมาณไม่ถึงหรอกประมาณสักหกเจ็ดร้อยถ้าเอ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 าดีๆนะแบบถึงบ้านเลยแบบแต่แต่แต่ถ้าเราไปเอามันต้องเติมต่ออย่างเงี้ยนะพูดถึงถ้าเอาไปกลับนะประมาณเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย อืม อืม นี่ครับรถเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งวันนะ พนักงานครับขี่จักรยานกันเป็นแถวครับ
มีมีไม่น้อยกว่าสามสิบห้าสิบหกนั่นนี่
เนี่ย
ใช่ เห็นแต่อย่างเงี้ยเห็นแต่สายมา
โอ้อันนี้แบบพูนๆเลยครับดูครับแม่ รวมรถน่าจะไม่ใช่ยี่สิบตันบ่อันนี้
เนาะ เมื่อเช้าทีมงาน
อ๋อนี่เทเสร็จรถเปล่าก็มาจอดนี่เหรอ
ครับ
อืมหัวยาวครับ
อ๋ออยากนอนทั้งนั้นก็
อ๋อ รถรอ
เบรกพอดีพอดี
เฮ้ยมันต้องรถแบบนี้เนาะ
ใช่
ยาวประมาณห้าเมตรเนาะ
มัน ครับแล้วมันก็ไม่แบบ มันเขาพูดเสร็จแป้งไม่ต้องพูดถึงเลยอย่างน้อยต้องมีสิไม่ได้กินถ้าสายตีไม่ได้กินผมล้อผมเข้าตั้งแต่สายตีแปดแล้ว
เอา
เข้าทางนองปรือแล้ว
ขบวนเริ่มแล้วนะครับ นี่ อาชีพนี้นะครับก็เสี่ยงก็ทางหลวงแหละเสี่ยงอะไรแหละ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
โคตรเสี่ยงอะ
ขับมาเมื่อกี้นี่ เรามองอย่างเงี้ย เห็นพี่แซงไปก่อนนะพี่น่าจะไปดูผมชะลอชะลอ
โอ้ยคันนี้แจ๋วเลยเนาะเนี่ยเนาะ
อย่างนี้นะ
อืม
ทรงสวยเลยเลยพี่
เนี่ยทรงได้เลยว่ะ
แล้วดำด้วยใช่ไหมนี่ดำด้วย
ดำ ยังไงก็ดำแบบนี้
ดำเหมือนฝาท้าย
เนาะเราก็ขึ้นช่างครับ น้ำหนักน่าจะเกินมาด้วยนะเพราะว่าผมขึ้นมาด้วยเนี่ย น่าจะมาเกินมาห้าสิบโล ต้องลงไปเจรจากับเสมียนครับ สาวสาวเสมียนสวยไหม
สิบสี่ตันปี จะโรคติดลง
สาวเสมียนสวยไหม ฮะ
อะ
สาวเสมียนสวยไหม
ไม่ไม่สวย
เย้ <laughs> ถ้าเมียไม่มาด้วยนะไม่ได้ตอบไปนี้หรอก
นั่นดิ
ไอ้คนนี้มาหลังก็ทีแล้วเนี่ย
อยู่กับเราดิ
เอ้ยอยู่ก่อนเรานี่หว่า โอ้บูมยาว
ที่นู่นหรือที่นี่จ้ะ
โอ้เราเทเลยใช่ไหมนี่
ครับ
อู้อันนี้น่าจะทำงานทั้งวันเลยเนี่ย พวกรถตักนี่
มันมีกากดี
ฝุ่นตลบอบอวนเลยพี่น้องเอ้ย เอายกเลย
มันจะมันจะร่วงให้ไหมนี่
เอาจักแล้ว
เดี๋ยวต้องต้องลงไปดูอุ้ยลืมเลย
โอ้ยลืมเบลดิโอ
ลืมเบล้
ลงก่อน ไม่ต้องลงก็ได้ไปลงเอาเบลลงก่อนเออจะยกเลยลูกเพ่นี่ เอ้ย บรรยากาศไม่น่าอยู่เลยว่ะ สุดจัด กว่าจะเทออกครับ ไม่ได้ไปถ่ายตอนเท เฮ้ยคันเมื่อกี้ทำไมมันเทเทง่ายเลยวะ
มันมันเบา
ฮะ
ผ้าผ้าไม่ยาว
บอ
ใช่
ของเราเทนี่สิบนาที ว้าเปิดได้หน่อย
เอ้มันร้องเขาร้องดัง
อ่ะพอเราเทเสร็จเราก็มารอคิวนะครับ เพื่อที่จะไปชั่งรถเปล่านะครับ อู้นี่สวยเลยคันนี้ ดูลายเลย
เอาใครวะ เออใจเย็นใจเย็น
อู้นี่รถโล่งเลยเนาะนี่เหลือแค่นี้เอง
เหลืออยู่สี่ห้าคัน
อืมนี่แถวเดียว
ใครรีบมาก็มาเด้อ
นี่เขาล็อกไว้แล้วนะเขาตั้งกรวยล็อกไว้แล้วไม่ให้เข้า ไอ้พวกรถตู้นี่มันส่งอะไรวะเนาะดี
นั่นเลยพี่
มันขึ้นแต่ช่างด้วยดินี่เนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นั่นน่ะวิ่งไปช่างเลยนะ
ขึ้นขึ้นแต่ช่างแจ้งทะเบียนครับ
อืม เอาประมาณนี้ครับเจอกันใหม่นะครับพี่น้อง ก็
โอ้ลูกพี่กะจี้ผมเกินไม่กันให้ผมหลายหนึ่งเลยเนาะ
เอออ่ะ นี่
อู้ จี้ตูดเลยไหม จี้
อย่างพวกไม่มีดำก็จะรอเทนานนะ รอนานอยู่
เป็นชั่วโมงได้
อืม เดี๋ยวพี่ไปรอข้างนอกด้วย
ครับ